และนอกจากเป็นอาชญากรรมที่มีการใช้ DNA ไขคดี เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ DNA เหมือนกัน Geneus DNA นั่นเองครับผมทาง Geneus DNA นะครับเขาเป็นนวัตกรรมนะครับทางด้านการดูแลสุขภาพที่เขาให้บริการการตรวจ DNA ของเรา ซึ่งจะตรวจลงลึกในรหัสพันธุกรรมเนี่ยกว่า 500 รายการเลย
500 รายการโอ้โห
ใช่
ทาง Geneus DNA จะส่งผลตัวอย่างของเราเนี่ยครับไปตรวจที่ lab ที่อเมริกาคุณตัง
ครับ
ก่อนที่จะส่งกลับมาคือส่งผลกลับมาให้เรา ซึ่งกระบวนการตรวจหลังจากที่เราซื้อกล่อง Geneus DNA มาเรียบร้อยแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม
ซึ่งเราสองคนก็ทำการตรวจแล้วเป็นแบบแพ็กเกจพรีเมียมด้วย
โอ้ ใช่
ซึ่งอย่างแรกที่เราอยากโฟกัสเลย เราได้มาแล้วมันจะเป็นกราฟครับ
ครับ
ว่าคุณเนี่ยมีพรสวรรค์ด้านอะไรบ้าง ของตังเนี่ยมี gifted ประมาณ 2 ด้านด้านเกี่ยวกับการพูด
ครับ
<laughs> มันก็ดูได้ตรงนะ
เออมาก็ต้องนะ
การพูดแล้วก็การทำแบบ multitasking ของพี่โลมีอะไรบ้าง
ของคุณตังมี 2 ด้านใช่ไหมผมมี
ครับผม
3 ด้านครับผมมีด้าน
โอ้โหสุดยอด
creativity ความคิดสร้างสรรค์ ทำงานแบบ multitasking ก็ได้แล้วก็มีความสามารถในการเล่นกีฬาแบบ
ค่ะ
endurance คือแบบร่างกายแข็งแรงทนทาน
และนอกจากนั้นอย่างที่บอกครับว่ามันตรวจมากกว่า 500 รายการ บอกไว้เลยครับว่าที่จริงมันมีอีกหลายรายการเลย ซึ่งมันจำเป็นในการทำให้เราได้รู้จักตัวเอง
เยอะ
วางแผนตัวเอง ที่สำคัญตรวจแล้วไม่ได้จบเลยนะฮะ
ครับ
สมมุติมีข้อสงสัยอะไร อันนี้ยังไม่พูดถึงนะว่าคุณขาดวิตามินอะไรเขามีให้หมด
มีหมดแล้ว
คุณสามารถ consult คุณหมอต่อได้เลย จากปรึกษาหมอแล้ว สมมุติว่ามันมีความผิดปกติจริงๆเนาะวิตามินตัวนู้นตัวนี้เราไม่ถึงเขามีบริการด้วย Genius Care ครับเขาจะจัดเซตวิตามินที่คุณขาดเนี่ยส่งตรงถึงมือคุณเลยล่ะนี่ก็เป็นข้อมูลอะไรนะครับของทาง Geneus DNA เนาะและเราอยากแนะนำนะครับ หากอยากตรวจเหมือนพวกเรา
ไหนๆจะตรวจทั้งทีแล้ว
500 กว่ารายการอะไรแบบเนี้ยรู้เลยบรรพบุรุษมนุษย์แนะนำเป็นชุดแบบพรีเมียม
ครับ ใช่ทำให้เราสามารถรู้รายละเอียดบางอันเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ย
ใช่
เขาลงลึกถึงขนาดนี้เลยเหรอ